สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rmenoza Channel กับเกม Marvel Rivals นะครับ และวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำตัวละคร แต่ละตัวนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวไหนเป็นสายอะไรและน่าสนใจแค่ไหนครับ เอาละครับสำหรับตัวแรกที่เราจะมาพูดถึงกันนะฮะก็คือ The Hulk ครับในเกมนี้นะครับใช้ชื่อว่า Hero Hulk ครับ ก็คือ Hulk นั่นแหละครับ จะมีอยู่สามร่างนะครับนั่นก็คือร่าง Bruce Banner ครับร่าง Hero Hulk ครับแล้วก็ร่าง Monster Hulk ครับ โดยที่ร่าง Bruce Banner เนี่ย จะเป็นร่างที่แบบกระจอกสุดมีเลือดน้อยสุดใช้ปืนยิงนะฮะโดนตีแป๊บเดียวตายเลย จะเป็นร่างที่พอ Hero Hulk ระเบิดเนี่ยเราก็จะออกมากลายเป็น Bruce Banner ครับ ต่อมาร่าง Hero Hulk ครับร่างนี้จะเป็นร่างที่เราใช้ปกติเลยนะฮะ ก็เป็นร่างที่โจมตีกายภาพเนี่ยสูงเป็นตัวแท้งที่สามารถตีได้แรงฮะ และร่างสุดท้ายร่าง Monster Hulk ครับร่างนี้เป็นเหมือนกับ ultimate ของ The Hulk ครับ ร่างที่เป็น ultimate ของ Hero Hulk เนี่ยจะมีความสามารถในการโจมตีที่รุนแรงมากตีทีทุกตัวกระเด็นหมดวงแตก สามารถตี สองสาม ทีฮีโร่ตัวอื่นตายได้เลยนะฮะต่อมาครับจะเป็นชุดของ กานะครับเป็นไงฮะดูเป็นตัวร้ายขึ้นมาเลยนะฮะ Bruce Banner ก็ ดูหน้าตาร้ายนะฮะ ส่วน Hero Hulk ครับก็ กลายเป็นตัวร้ายขึ้นมาทันทีครับ ไม่เป็นฮีโร่ละ และร่างสุดท้ายครับ Monster Hulk ของสกานะครับก็ โอ้โห น่ากลัวสุดๆไปเลยฮะ ใช้ skin นี้ผมว่าโหดมาก ต่อมาครับไปดูตัวอื่นกันบ้างครับ The Punisher ครับ The Punisher เนี่ยเป็นตัวที่เป็นตัว ดี พี เอส นะยิงระยะไกลได้ระยะใกล้ได้ระยะใกล้ก็ใช้ลูกซองยิงได้ครับระยะไกลก็ใช้ปืนกลยิงนะฮะก็เป็นตัวที่เล่นง่ายครับ มีความระดับความยากอยู่ที่หนึ่งดาวเองครับ ชุดนี้จะเป็น ชุดดั้งเดิมครับ ชุดดั้งเดิมเนี่ยก็เท่อยู่แล้วพอเปลี่ยนชุดก็ยิ่งเท่เข้าไปใหญ่ครับ Storm ครับ Storm เนี่ยเป็น ดี พี เอส เหมือนกันครับแต่เป็นสายเวทที่ จะอยู่บนอากาศครับแล้วคอยใช้เวทต่างๆนะครับโดยการโจมตีใส่ศัตรูหรือ buff ให้เพื่อนเราได้นะฮะ Storm เนี่ยก็เป็นตัวที่เล่น มีความยากระดับสามดาวนะครับก็คือ เก่งระดับกลางๆนั่นเองครับส่วนชุดของ Storm นะครับที่เป็น skin นะฮะก็จะเป็นชุดของ Storm รุ่นเก่านะฮะก็เท่กว่า Storm แบบปัจจุบันอีกฮะ ต่อมาครับโลกิครับ โลกิเกมนี้ครับไม่ใช่สายเวทครับ แต่เป็นสาย support นั่นเองครับ ระดับความยากอยู่ที่
The King of Asgard,
สี่ดาวครับ เพราะว่า skill ของโลกิเนี่ยมีเยอะมากต้อง
at your service.
combo ให้ดีนะครับ โลกิถึงจะเก่งครับ เป็นสาย support ครับที่สามารถยิงได้ด้วยนะครับ
The King of Asgard,
เวลายิงเนี่ยก็จะ สร้างร่างปลอมเข้ามาแล้วก็ยิงพร้อมๆกับร่างปลอมครับ
at your service.
ก็จะเหมือน หนึ่งตัวตีสามครั้งอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นตัวที่เก่งมากๆอีกตัวหนึ่งครับ ความยากอยู่ระดับ สี่ ดาวครับ
The King of Asgard.
อันนี้คือชุดของโลกิครับ ชุดที่เป็น skin ของโลกิของโลกิครับ ก็
The King of Asgard,
ว่าเท่ไม่หยอกครับ
at your service.
ดูเป็นตัวร้ายขึ้นมาทันทีครับ ต่อมาครับ Doctor Strange ครับ Doctor Strange เนี่ยก็โอ้ดูครับ เท่ไหมฮะผ้าคลุมสะบัดพริ้วนะฮะ ระดับความยากของ Doctor Strange ก็จะอยู่ที่ สาม ดาวนะฮะ เป็นสายแท้งครับ ไม่ใช่สายเวทอีกแล้วนะฮะ เป็นตัวที่คาดเดาไม่ได้เลย ทีแรกผมก็นึกว่าจะเป็นสายเวทนะ เพราะเป็น Doctor Strange อ่ะ มันเป็นเวทมนต์อ่ะ อ่า เป็นจอมเวทอ่ะ แต่ดันเป็นสายแท้งซะงั้น แต่เป็นสายแท้งที่ตีระยะไกลครับ แล้วก็สร้างโล่เวทมนต์มาเป็นเกราะกำบังให้เพื่อนได้ครับ ส่วนชุดของ Doctor Strange เนี่ยก็เท่มากเหมือนกันครับ เป็น skin ครับ ใครที่ชอบตัวไหนเนี่ยก็เล็งๆไว้ได้ครับ มีโอกาสได้เล่นแน่นอนครับ แมนติสครับ แมนติสจาก Guardian of the Galaxy ครับตัวนี้ครับระดับความยากในการเล่นอยู่ที่ หนึ่ง ดาวครับ เพราะไม่ค่อยมี skill อะไรครับ skill heal ก็ heal เล็กน้อยนะฮะ ผมว่าไม่ค่อยเก่งนะ แล้วก็แทบจะไม่มีใครหยิบมาเล่นเลยนะฮะ แต่ด้วยความน่ารักเนี่ย ตอนเกมเปิด Closed Beta เนี่ยอาจจะได้ buff ขึ้นมานะฮะทำให้เล่นได้ดีกว่านี้ครับ ส่วน skin ของ Mantis นะครับ ก็จะเป็น skin เขาใช้ชื่อว่า Galactic Protocol นะครับ ก็โห มี skin แล้วผมว่าดูน่าเล่นขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับกับ Mantis ตัวนี้ครับ เท่ใช่ไหมฮะต่อมาครับ Rocket Raccoon ครับ ตัวนี้เนี่ย โอ้โห แน่นอนครับ เป็นสาย support ครับ เป็นตัวคอยสร้างอุปกรณ์ให้เพื่อนครับ ให้เพื่อนใช้งานอุปกรณ์ของเรานะ จะช่วย support ได้เยอะเลยครับ แล้วสามารถ heal ให้เพื่อนได้อีกด้วยครับ โดยตัวนี้เป็นสาย support แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ แต่แต่ก็ยังมีปืนที่สามารถใช้ยิงได้ เป็นอุปกรณ์ที่เราสร้างขึ้นมาเองครับ ยิงแรงด้วย โดยชุดของ Rocket นะครับ ก็จะเป็นชุด Bounty Hunter ครับ หนึ่งแปดเจ็ดสอง นะฮะ ชุดนี้ก็ โอ้โห ดูครับ ดูเป็นนักล่าขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ โอ้โห ดูตัวไม่ใช่สาย support แล้วเนี่ย ต่อมาครับเฮล่าครับเฮล่าครับแน่นอนในหนังก็ damage รุนแรงครับต้องเป็นสาย ดี พี เอส แน่นอนครับ เฮล่าเนี่ยนะครับก็เป็นตัว ดี พี เอส ที่โจมตีแรงมากๆในเกมนะฮะการเล่นก็มี skill ที่หลากหลายนะครับค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเล่นได้แล้วเนี่ย ตีแรงแน่นอนครับความยากในการเล่นอยู่ที่ระดับสามดาวนะฮะก็ เป็นตัวกลางๆนะฮะแต่ damage ไม่กลางเลยครับชุดของเฮล่านะครับก็จะเป็น ชุด skin ผ้าคลุมแดงนะฮะโอ้โห อย่างเท่เลยครับ ดูเป็นตัวลายขึ้นมาอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ ต่อมาครับ Black Panther ครับ ทีชาร่า แน่นอนครับ Black Panther เป็นตัว ดี พี เอส อยู่แล้ว damage รุนแรงครับแต่ข้อเสียคือเล่นยากมากครับความยากอยู่ที่ระดับสี่ดาวเลยนะฮะ การเล่นเนี่ยมันต้องเข้าประชิดตัวศัตรูครับแล้วต้อง ตีให้ได้ combo ครับถึงจะสามารถทำ damage ได้ครับถ้าหลุด combo เมื่อไหร่ ก็ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ ไปหาจังหวะใหม่ครับ ก็คือเป็นตัวที่เล่นยาก ผมว่าถ้ามีดาวเยอะเนี้ยผมให้ทะลุห้าดาวเลยไปเป็นสิบดาวเลยฮะเล่นยากมาก โดย skin ของท่านทิชาร่านะฮะก็จะเป็น skin โดล่าแพนเตอร์นะครับ โอ้ยฮะ เป็น Black Panther รุ่นอัปเกรดนะฮะ ต่อมาครับกรูทครับกรูทแน่นอนครับดั้งเดิมเนี่ยมันคือสายสายป้องกันอยู่แล้วสายแท้งอยู่แล้ว ในเกมนี้ก็ยังเป็นสายแท้งอยู่ครับ ซึ่งเป็นแท้งที่โหดมากนะฮะ skill เนี่ยมีใช้พลิกแพลงได้หลากหลายนะครับผมยังงงเลยว่าแบบความยากเนี่ยหนึ่งดาวได้ยังไงเพราะว่ามันต้องใช้ความชำนาญพอสมควรในการเล่นเลยฮะไม่ควรจะเป็นหนึ่งดาวเลยฮะแต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งดาวแล้วจริงๆครับเป็นตัว ที่เลือดเยอะครับเดินแทงได้อยู่หน้าสุด ตายยากครับ skin ของกรูซนะครับก็เป็น skin เขาใช้ชื่อว่า Abyss Azure นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ต่อมาครับมากิกครับมากิกเนี่ยเป็นตัว ดี พี เอส แน่นอนครับ มีดาบที่ใหญ่ตีเป็นวงกว้างและรุนแรงฮะ ความยากอยู่ที่ระดับสามดาวครับ โดยเป็นตัวกลางๆครับที่เป็น damage ระยะใกล้ครับ อันนี้ไม่ใช่ skin นะคะอันนี้คือร่างอีกร่างหนึ่งของมากิกนะฮะ ก็โหดนะครับพอเป็นร่างนี้แล้วกลายเป็นปีศาจ โหดมากครับอันนี้คือ skin ของเมกิกนะครับก็คือ Amethyst นะครับ ร่างแปลงก็ดูยังเป็นปีศาจอยู่ครับ แต่ว่ามีความเท่ขึ้นมาครับไม่ได้เป็นปีศาจโหดจัดขนาดร่างปกติครับ Luna Snow ครับ Luna Snow ครับเป็นตัวละครสาย support ครับ ความยากอยู่ที่ระดับ สอง ดาวครับ ก็คือเธอเนี่ยจะมีแต่ skill heal skill เพิ่มความเร็ว skill เพิ่ม damage อะไรประมาณนี้ให้เพื่อนนะฮะ ก็เป็นตัวที่ เล่นง่ายมากๆเลยครับ และ heal ได้รุนแรงนะฮะ skin ก็จะเป็น skin Minty Beat นะครับ ก็ เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวนะครับ เปลี่ยนชุดนะฮะ เปลี่ยนชุดย้อมสีผมใหม่นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไอรอนแมนครับ แน่นอนครับ เป็น ดี พี เอส แน่นอนครับ โดยตัวของ Iron Man เนี่ยจะสามารถลอยอยู่บนอากาศได้ครับ แล้วก็ใช้ skill บนอากาศเลยฮะ Iron Man เนี่ยจะไม่ค่อยลงมาอยู่ที่พื้นครับ อยู่บนอากาศเนี่ยจะเล่นได้ง่ายกว่าครับ กับความยากในการเล่นก็ สอง ดาวครับ Iron Man ในเกมนี้จะไม่มีร่างที่เป็นโทนี่สตาร์คครับ จะอยู่ใน Iron Man ตลอด ถ้าตายก็คือตายครับ ไม่ได้ระเบิดออกมาเหมือนฮักครับ ที่พอฮักตายจะกลายเป็นบรูซเบนเนอร์ ไม่ใช่ครับ โดย skin ของ Iron Man นะครับ จะเป็น skin หนึ่งแปดจุดสอง Steam Power นะครับ จะเป็น skin เครื่องจักรครับ แบบย้อนยุคครับ จะเป็น Iron Man รุ่นเก่า รุ่นเครื่องจักรไอน้ำครับ ก็เท่คนละแบบนะผมว่า ต่อมาครับ Spider-Man ครับ Spider-Man เนี่ยแน่นอนครับ สาย ดี พี เอส แน่นอนครับ ความยากระดับ ห้า ดาวเลยครับ โอ้โห แน่นอนครับ ไม่ต้องมาตะเบะนะฮะ ความยากระดับ ห้า ดาวหมายถึง การที่ Spider-Man เนี่ยจะฆ่าใครสักคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากครับ ต้องใช้ combo เต็มพิกัดครับ ถึงจะฆ่าได้ครับ การยิงหรือการเตะต่อยธรรมดาเนี่ยไม่สามารถฆ่าฝั่งตรงข้ามได้ครับ ต้องใช้ combo รัวเป็นชุดครับ ถึงจะฆ่าได้หนึ่งครั้ง เป็นตัวที่เล่นยากมากๆ อีกตัวหนึ่งครับ แต่ความเท่เนี่ย ก็ต้องยกให้ Spider-Man เลยครับ โดยที่ skin เนี่ยจะเป็น skin Spider-Punk นะครับ ก็ โหเท่จริง ไม่มีอะไรจะพูดครับ นอกจากเท่มาก แมกนิโตจาก X-Men ครับ โดยแมกนิโตเนี่ย จะเป็นตัวสายแท้งครับ จะสามารถใช้โล่ พลังจิตเนี่ยกันเพื่อนๆได้ครับ เป็นโล่แม่เหล็กนะฮะ เป็นเกราะให้เพื่อนได้ ความยากอยู่ที่ระดับ สอง ดาวนะฮะ ก็เป็นตัวที่ตีทั้งตีได้ทั้งระยะใกล้และก็ระยะไกลนะฮะ แล้วแต่จะ combo กับตัวไหนนะฮะ skin ก็ไม่มีอะไรมากครับ เปลี่ยนสี่ชุดครับ ต่อมาครับ Scarlet Witch ครับ ตัวนี้แน่นอนครับเป็น ดี พี เอส ครับ ตัวที่มี damage ที่แรงมาก และ ulti ที่แรงมากสามารถฆ่าได้ทั้งทีมเลยครับ ด้วยการกด ulti เพียงแค่ครั้งเดียวครับ แต่ต้องกดถูกจังหวะหน่อยนะครับ โดยตัวของ Scarlet Witch เนี่ยจะมีเลือดที่น้อยครับ แต่ว่าแลกมากับการโจมตีที่รุนแรงครับ สามารถหลบหนีได้อย่างรวดเร็วครับ ชุดก็เหมือนในหนังเลยฮะ เท่มาก โดยที่ skin นะฮะก็จะเป็น skin ชุดขาวผมขาวนะฮะ ชื่อว่า Moonlit Witch นะครับ อ่า ต่อมาครับ Peni Parker ครับ Peni Parker ครับก็เป็นตัวที่เป็นหุ่นยนต์ครับ โดยเขาจะเป็นสายแท้งครับ แต่ว่า skill เนี่ยถ้าไม่มีอะไรที่ช่วยป้องกันเพื่อนได้เลยครับ มีแต่เป็นสายวางกับดักครับ เป็น skill วางกับดัก ความยากอยู่ในอยู่ในระดับ สาม ดาวนะครับ ก็เป็นตัวที่เล่นง่ายอีกตัวหนึ่งครับ แต่ว่าไม่ค่อยช่วยทีมเท่าไหร่นะสำหรับผม skin นะครับก็แค่เปลี่ยนสีครับ ย้อมสีหุ่นครับ ต่อมาครับ Star-Lord ครับ Star-Lord แน่นอนครับ เป็นตัว ดี พี เอส ครับ ความยากระดับ สอง ดาวครับ ด้วยความยากเท่านี้เนี่ย และความที่เป็น ดี พี เอส เนี่ยแน่นอนครับ ต้องใช้ความชำนาญในระดับหนึ่งครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ได้มีอะไรพลิกแพลงมาก skill เป็น skill หลบหลีกและ skill เข้าประชิดซะส่วนใหญ่ครับ ก็ต้องฝึกให้ชำนาญครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งเลยครับ เรามาดู skin ของ Star-Lord กันนะครับ skin นี้ชื่อว่า Master of the Sun ครับ ก็แน่นอนครับ เท่ เท่อีกแล้วครับ โอ้โห ใครที่ดูหนังมาก็บอกได้เลยว่าตัวนี้คือเท่มาก เหมือนในหนังเลยฮะ ต่อมาครับตัวสุดท้ายครับเป็นสาย ดี พี เอส เช่นกันครับ ก็คือ Namor จาก Black Panther นั่นเองครับ Namor ครับ โอ้โห ดูจุดเด่นเขาอยู่ที่เท้าเขานี่เองที่ติดปีกนะฮะ ความยากระดับ สอง ดาวครับ เป็น ดี พี เอส สายระยะไกลครับ ตัวนี้เหมือนระยะใกล้นะ แต่เป็นระยะไกลครับ จะปาหอกไปเรื่อยๆครับ จนกว่าฝั่งตรงข้ามจะตายนะฮะ การเล่นก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ จะอัญเชิญปลาหมึกมาช่วยในการโจมตีครับ แล้วตัวเองก็จะปาหอกไปเรื่อยๆฮะ skin ก็ไม่มีไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ แค่เปลี่ยนสีชุดครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครทั้งหมดนะครับใน Alpha Test นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิว skill การใช้งาน แล้วก็การเล่นของบางตัวนะครับ ให้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ